สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้ะพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ผลไม้จ้ะพี่น้องจ้า เห็นในตลาดจ้ะโอ้เป็นตากินตากินพี่น้องอันนี้เป็นบักกอกจ้ะบักกอกน้ำเนาะค่ะเนาะมีฮอตแอปเปิ้ล แล้วก็เอิ้นบักทันค่ะเอิ้นบักทันแล้วก็มี แจ่วจ้ะเห็นบ่เนาะโอ้กวมซะเนาะ <laughs> สองแจ่วเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปแซ่บกับสาวโอ๋นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอ๋ในเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะสำหรับสาวโอ๋จะบ่หลายใหญ่ห่างย้ำ มาพี่น้องเอาบักกอกก่อนจ้ะน้องพี่น้อง สำหรับสาวโอ๋ค่ะคุยค่ะ อันนี้แจ่ว ยังกรอบพี่น้องเลย กรอกน้ำ น้ำพริกปลาหวาน แม่บัว ลองมึงสองแบบ หอมบ่แหลก อันนี้ซื้อมาจากตลาดจ้ะเห็นแนมเบิงไปตะกิน ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องเหี่ยปากเหี่ยคอ แอปเปิ้ลเนาะ มันจะเปรี้ยวๆ มื้อนี้สาวโอ๋พามากินผลไม้ยามแลง บรรยากาศยามแลงๆจ้ะพี่น้อง แซ่บดีนะ ซิมบักทันก่อนนะ กรอบคัก ฟังฮอดเสียงนกพี่น้อง <laughs> กรอบ อันนี้ก่อนค่ะ อันนี้แซ่บดี มะกอก
คุยโชว์นะ คุยโชว์นะ คุยโชว์นะ
อันนี้เข้ากัน เข้ากันจ้ะ กับพริกแจ่วนะ แซ่บ โอ้ เหนียวติ๊งๆ ครับ แต่บักกอกน่ะแซ่บ จ้ะ สะใจนะ อย่าปากให้คอไปละ แซ่บพี่น้อง กินอีหยังก็แซ่บ สาวโอเนี่ย <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ไอ้บักกอกน้ำนี่ แซ่บๆ จ้ะเนี่ย อันนี้ก็เข้ากันดีจ้ะ มันจะออกเปรี้ยวๆ เนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้บ่ค่อยปานใดค่ะ มันจะบ่ค่อยหวาน บ่ค่อยเปรี้ยว เป็นจืดๆ เนาะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวโอแหน่เด้อจ้าเด้อ จะเป็นกำลังใจให้สาวโอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ